สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขัน บุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการ และสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆ หรือตำแหน่งรองปลัด ของอบตของอบจ ของเทศบาล และของเมืองพัทยาก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ เจ็ดสิบแปด กัน ข้อที่ เจ็ดสิบแปด โจทย์ถามว่าค่าธรรมเนียมใบอนุญาต เล่นการพนันในเขตในเทศบาลเมืองพัทยา และองค์การบริหารส่วนตำบลให้เก็บ เพิ่มขึ้นในอัตราไม่เกินร้อยละเท่าใดกไก่สิบขอไข่ยี่สิบคอควายสามสิบ งองูสามสิบห้าจอจานสี่สิบ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้จะอยู่ในพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเล่นการพนันใน เทศบาลเมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนตำบลให้เก็บ เพิ่มขึ้นในอัตราไม่เกินร้อยละเท่าใด เฉลยเลยนะครับ ตอบข้อกอไก่ ไม่เกินร้อยละสิบ นั่นเองนะครับอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาตรา ยี่สิบสาม บัญญัติว่า เทศบาลเมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนตำบลอาจมีรายได้ จากภาษีอากร ค่าธรรมเนียมและเงินรายได้ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง ภาษีโรงเรือนและที่ดินตามกฎหมายว่าด้วยภาษีโรงเรือนและที่ดิน วงเล็บสองภาษีบำรุงท้องที่ตามกฎหมายว่าด้วย ภาษีบำรุงท้องที่วงเล็บสามภาษีป้ายตามกฎหมายว่าด้วยภาษีป้ายวงเล็บสี่ภาษีมูลค่าเพิ่มตามประมวลรัษฎากรที่ได้รับการจัดสรรในอัตราซึ่ง เมื่อรวมกันเมื่อรวมกับการจัดสรร ตามมาตรา ยี่สิบสี่ วงเล็บสามและมาตรา ยี่สิบห้า วงเล็บหกแล้ว ไม่เกินร้อยละสามสิบของภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บ ให้หักส่วนที่จ่าย ให้หักส่วนที่ต้องจ่ายคืนแล้วโดยเป็นหน้าที่ของสรรพ กรมสรรพากร ที่จะจัดเก็บ วงเล็บห้าภาษี ธุรกิจ เฉพาะตามประมวลรัษฎากรให้ออก ข้อบัญญัติจัดเก็บเพิ่มขึ้นในอัตราซึ่งเมื่อรวมกับอัตราตาม มาตรา ยี่สิบสี่ วงเล็บสี่ แล้วไม่เกินร้อยละสามสิบของอัตราภาษีที่จัดเก็บ ตามประมวลรัษฎากรโดยเป็นหน้าที่ของกรมสรรพากร ที่จัดเก็บ วงเล็บหกภาษีสรรพสามิตตามกฎหมายว่าด้วยภาษีสรรพสามิตภาษีสุราตามกฎหมายว่าด้วยสุรา และค่าสแตมป์ยาสูบตามกฎหมายว่าด้วย ยาสูบซึ่งเก็บ จากการค้าในเขตเทศบาลเมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนตำบล โดยออกข้อบัญญัติจัดเก็บเพิ่มขึ้นในอัตราไม่เกินร้อยละสามสิบ ของอัตราภาษีที่กรมสรรพสามิตจัดเก็บและให้ถือเป็นภาษีและค่าสแตมป์ตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น โดยเป็นหน้าที่ของกรมสรรพากร กรมสรรพสามิต กรมสรรพสามิตที่จัดเก็บ วงเล็บเจ็ด ภาษีและค่าธรรมเนียม รถยนต์รวมทั้งเงินเพิ่มตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ ภาษีรถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกและค่าธรรมเนียมล้อเลื่อนตามกฎหมายว่าด้วยล้อเลื่อนวงเล็บแปด ภาษีการพนันตามกฎหมายว่าด้วยการพนันวงเล็บเก้าภาษีเพื่อการศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติวงเล็บสิบ อา อากรการฆ่าสัตว์และผล ประโยชน์อื่นอันเกิดจากการฆ่าสัตว์ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการฆ่าสัตว์และ จำหน่ายเนื้อสัตว์วงเล็บสิบเอ็ดอากรนก อีแอ่นตามกฎหมายว่าด้วย อากรรังนกอีแอ่น วงเล็บสิบสองค่าภาคหลวงแร่ตามกฎหมายว่าด้วย แร่หลังจากหักส่งเป็นรายได้ของรัฐในร้อยในอัตราร้อยละสี่สิบแล้วดังต่อไปนี้วงเล็บกไก่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลที่มีพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่ตามประทานบัตรให้จัดสรร ให้ได้รับการจัดสรรในอัตราร้อยละยี่สิบของเงินค่าภาคหลวงแร่ที่จัดเก็บ ในภายในเขต วงเล็บขอไข่องค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลอื่นที่อยู่ภายในจังหวัดที่มีพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่ตามประทานบัตรให้ได้รับการจัดสรรในอัตราร้อยละสิบของเงินภาค เงินค่าภาคหลวงแร่ ที่จัดเก็บได้ภายในเขตวงเล็บคอควายองค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลในจังหวัดอื่นให้ได้รับการจัดสรรในอัตราร้อยละสิบของเงินค่าภาคหลวงแร่ที่จัดเก็บ ได้ในภายในเขต วงเล็บสิบสามค่าภาคหลวงปิโตรเลียมตามกฎหมายว่าด้วยปิโตรเลียม หลังจากหักส่งรายได้ ของรัฐใน อัตราร้อยละสี่สิบแล้วดังต่อไปนี้วงเล็บกอไก่ องค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาล ที่มีพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่ตามสัมปทาน ให้ได้รับการจัดสรรใน อัตราร้อยละยี่สิบของเงินค่าภาค หลวงปิโตรเลียมที่จัดเก็บ ได้ภายในเขตวงเล็บขอไข่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาล อื่นที่อยู่ภายในจังหวัดที่มีพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่ตามสัมปทานให้ได้รับการจัดสรรในอัตราร้อยละสิบของเงินค่าภาคหลวงปิโตรเลียมที่ จัดเก็บได้ภายในเขตวงเล็บคอควายองค์การบริหารส่วนตำบลและเทศบาลในจังหวัดอื่นให้ได้รับการจัดสรรในอัตราร้อยละสิบของ เงินค่าภาคหลวงปิโตรเลียมที่จัดเก็บได้ภายในเขตวงเล็บสิบสี่ค่าธรรมเนียม การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่มีทุนภายในเขตทั้งนี้ตามประมวลกฎหมายที่ดินและกฎหมายว่าด้วยอาคารชุด วงเล็บสิบห้าค่าธรรมเนียมสนามบินตามกฎหมายว่าด้วยการเดินอากาศทั้งนี้ให้เป็นไปตามอัตราและวิธีการที่คณะ กรรมการกำหนดวงเล็บสิบหกค่าธรรมเนียมดังต่อไปนี้โดยออกข้อบัญญัติ จัดเก็บเพิ่มขึ้นในอัตรา ไม่เกินร้อยละสิบของค่าธรรมเนียมที่มี การจัดเก็บตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น วงเล็บกไก่ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขายสุราตามกฎหมายว่าด้วย สุราขอไข่ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเล่นการพนันตามกฎหมายว่าด้วย การว่าด้วยการพนัน ดังนั้น ข้อเจ็ดสิบแปดจึงตอบ ร้อยละสิบ อยู่ในวงเล็บสิบหก วงเล็บขอไข่นั่นเองนะครับก็คือค่าธรรมเนียม ใบอนุญาตการ เล่นการพนันเล่นการพนันและตามกฎหมายว่าด้วยการเล่นการพนันนะครับ ซึ่ง โดยออกข้อบัญญัติจัดเก็บเพิ่มขึ้นในอัตรา ไม่เกินร้อยละสิบ ของค่าธรรมเนียมที่มีการจัดเก็บตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นนั่นเองนะครับ วงเล็บสิบเจ็ด ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและค่าปรับในกิจการที่กฎหมายมอบหมายหน้าที่ให้เทศบาลเมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเจ้าหน้าที่ ดำเนินการภายในเขตท้องถิ่นนั้นๆและ ให้ตกเป็นรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังกล่าวในกรณีที่กฎหมายกำหนดให้เทศบาลเป็นผู้จัดเก็บค่าธรรมเนียม ค่าใบอนุญาตและค่าปรับให้นำรายได้มา แบ่งให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลที่อยู่ภายในเขตจังหวัดตามที่คณะกรรมการกำหนดวงเล็บสิบแปดค่าใช้น้ำบาดาลตามกฎหมายว่าด้วยน้ำบาดาลทั้งนี้ให้เป็นไปตามสัดส่วนที่คณะกรรมการกำหนดวงเล็บสิบเก้าค่าธรรมเนียมใดๆที่เรียกเก็บจากผู้ใช้หรือได้รับประโยชน์จากการบริการสาธารณะที่จัดให้มีขึ้นวงเล็บยี่สิบรายได้ตามกฎหมาย บัญญัติให้เป็นของเทศบาลเมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ ก็สรุปว่าข้อเจ็ดสิบแปดนี้ตอบ ข้อกอไก่นั่นเองก็คือค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเล่นการพนันในเทศบาล เมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนตำบลให้เก็บพื้นให้เก็บเพิ่มขึ้นในอัตราไม่เกินร้อยละ สิบนั่นเองก็อยู่ใน วงเล็บสิบหก วงเล็บคอไข่นะครับก็คือในมาตรา ที่ยี่สิบสามของพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับท่านก็ลองไปทำความเข้าใจ อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าท่านจะติดตามการ การเฉลยชมการเฉลยการ เฉลยแนวข้อสอบนะครับการเฉลย ข้อสอบข้อต่อๆไปก็สามารถติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ประพันธ์ เวารัมย์มีทั้งหมดสี่ เฟซบุ๊ก ด้วยกัน มีประพันธ์ เวารัมย์ในเฟซที่หนึ่ง ประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สองประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สามประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สี่และก็ช่องทางเพจชื่อประพันธ์ เวารัมย์ และช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้าและช่องทาง TikTok ก็ชื่อ ประพันธ์ เวารัมย์ภาษาอังกฤษก็ แอทประพันธ์สองห้าสองสามหรือ แอท พี อาร์ อี พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม นะครับก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางดังกล่าวนะครับสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่เจ็ดสิบแปดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ